สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับ Pekky the Angel ค่ะแล้วสำหรับวันนี้นะคะกี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องร่องค่ะการที่เราเป็นผู้หญิงที่มีร่องแล้วก็อยู่กับร่องมาตลอดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่น่าประทับใจอะไรเลยนะคะ ร่องในที่นี้เนี่ย คิดไปไหนไม่ใช่ค่ะมันไม่ใช่ร่องอันนี้นะคะและมันก็ไม่ใช่การอยู่กับร่องกับรอยค่ะเพราะมันคือร่องปากเพราะมันเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้เนื่องจากว่าเวลาที่เราทาลิปสติกอะค่ะเราก็อยากจะให้มันสวยฉ่ำวาวเหมือนกับที่แท่งเขาโฆษณาไว้ค่ะเหมือนกับที่เราเห็นในโปสเตอร์นะคะก็จะเป็นปากอวบอิ่ม สีสวยดังใจแต่พอทาออกมาจริงๆมันไม่ใช่นะสิคะมันแตกระแหงเป็นร่องแต่ว่ากี้มีวิธีแก้ปัญหานี้ง่ายๆดังต่อไปนี้เลยค่ะนับเงินนะคะให้ได้ประมาณ400กว่าบาทค่ะแล้ววิ่งไปเลยค่ะบูธวัตสันห้างชั้นนำทั่วไปนะคะแล้วไปที่บูธของ Clio ค่ะและเราจะได้เจ้าตัวนี้มาค่ะ ตึ๊ดอุ้ย เอาใหม่ค่ะขอทีละตัวนะคะเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยค่ะมันคือ Clio Virgin Kiss Lip Primer ค่ะในเมื่อเรามี primer ตาแล้วมี primer หน้าแล้วเนี่ยเราลองพื้นทุกอย่างหมดทำไมเราจะลองพื้นปากไม่ได้คะมันก็จะเป็น primer สำหรับปากค่ะหน้าตามันเป็นยังไงมันจะมาลักษณะเป็นแท่งค่ะเปิดออกมานะคะไขไขไขแล้วมันก็จะมาในรูปแบบของลิปสติกค่ะเป็นแท่งคล้ายกับลิปมันค่ะแต่ความพิเศษของมันก็คือมันจะช่วยรองพื้นแล้วก็กลบร่องต่างๆได้ค่ะเวลาเราทาลิปสติกเนี่ยลิปสติกเราก็จะตกร่องน้อยลงค่ะแล้วก็ทำให้สีเนี่ยชัดเจนขึ้นเดี๋ยวมาดูการทดสอบในการทากันเลยค่ะ จากที่ได้เห็นไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะก็มันก็สามารถลบร่องได้นะคะปากนี่กี้ทำอะไรเหรอก็คือกี้ก็อยากรู้เหมือนกันว่าในเมื่อมันลบร่องปากได้แล้วมันจะลบร่องแก้มได้ไหมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้กี้ทาไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกกันในตอนหน้าว่ามันช่วยได้ไหมอะแต่จริงๆแล้วก็คือว่ามันสามารถลบร่องปากได้ค่ะถึงจะช่วยได้เนี่ยในบุคคลที่ปากแห้งมากอย่างกี้เนี่ยไม่ได้ถึงขั้นแบบโหหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมหัศจรรย์พันลึกก็ไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ว่ามันก็จะช่วยค่ะเมื่อมันเซ็ตตัวมันก็ทำให้ลิปสติกติดดีขึ้นแล้วก็ไม่ตกร่องนะคะอันนั้นก็โอเคขึ้นในระดับหนึ่งส่วนอีกตัวหนึ่งค่ะที่กี้อยากจะแนะนำวันนี้ค่ะ Virgin Kiss Lip Concealer ค่ะเพื่อนคู่ใจของ สาวปากดำค่ะ เพราะว่าสีลิปสติกอะค่ะ เวลาคุณดูเนี่ย เวลาคุณทดลองเนี่ยนะคะ มันออกมาเป็นสีใดสีหนึ่งนะคะ ทากับปากแต่ละคนมันก็จะให้สีที่ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าคุณอยากได้ลิปสติกสีเดียวกับแท่งค่ะ คุณก็ควรจะมีคอนซีลเลอร์ลิปด้วยนะคะ หน้าตามันเป็นยังไง มันก็จะมาในแท่งเหมือนคอนซีลเลอร์แบบนี้เลยนะคะ แต่อย่าหยิบผิดนะคะ ตัวนี้เนื่องจากมันใช้กับปาก มันก็จะมีความมันค่ะ มากกว่าคอนซีลเลอร์ปกตินะคะ แต่ก็อีกค่ะ เดี๋ยวกี้จะลองเอามาทาตาดูว่ามันสามารถกลบใต้ตากี้ได้ไหม ตามภาษาผิวสาวผิวแห้งเนี่ย ถ้ามันช่วยได้เนี่ย อาจจะมันขึ้นดีขึ้น อาจจะไม่แห้งและไม่ matte เกินไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเมื่อกี้ก็ร่องแก้มแล้ว อันนี้ก็ตา อ่ะ เข้าเรื่องค่ะ ทีนี้เรามาลองกันเลยนะคะ ว่ามันใช้กับปากยังไง เดี๋ยวกี้จะไปลบปากก่อนค่ะ สักครู่ เอาละค่ะสำหรับตอนนี้กี้ก็จะเป็นผู้หญิงปากสองสีไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าข้างหนึ่งเนี่ยนะคะ ที่ทาคอนซีลเลอร์เนี่ยสีจะค่อนข้างอ่อน แล้วสีจะค่อนข้างเหมือนขวดนะคะ ที่โชว์ไปเมื่อสักครู่นี้ เพราะว่าที่ขวดเนี่ยจะเป็นสีออกชมพูชมพูนะคะ แต่ว่าตัวที่ข้างที่ไม่ได้ทาคอนซีลเลอร์นะคะ มันจะออกสีส้มๆ เพราะว่าเนื้อปากกี้เนี่ยมันจะเป็นสีประมาณแบบ สีคล้ำหน่อยสีปูนปูนส้มๆ พอทาลิปสติกสีชมพูไปเนี่ยมันก็เลยจะกลายเป็นออกสีส้มๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากได้สีที่เหมือนขวดจริงๆนะคะ สีที่เราซื้อมาเลยเนี่ยก็ให้ทาคอนซีลเลอร์ก่อนแล้วก็ทาลิปสติก แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้แบบอารมณ์อยากได้สีปูนก็ไม่ต้องทาค่ะ ก็ไม่เป็นไรเหมือนมีลิปสติกสองสีเนาะ ในเรื่องของการรีวิวมีสาระนะคะสำหรับเรื่องของปากก็จบไปแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการรีวิวไร้สาระค่ะ ที่กี้เอามาทาเมื่อกี้นะคะ ในตัวของที่เป็น primer นะคะ ก็รู้สึกว่าจะโอเคนะ จริงๆเราได้ความคิดนี้มาจากไหนนั่นก็คือว่าเคยเห็น Bobbi Brown ค่ะ เขาก็จะมีตัวพอลนะคะ ซึ่งทาไปแล้วมันก็จะช่วยให้แบบริ้วรอยดูตื้นลงอะไรประมาณนี้ค่ะ มาในลักษณะของแท่งเหมือนลิปสติกเลย เป็นเหมือนเทียนไขถูถูถูไป ก็เลยได้ไอเดียเมื่อกี้ก็ลองทำดู มันก็โอเคนะ มันก็จางลงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่เคยลองทาจริงเดี๋ยวต้องลองทาทั้งวันนะ ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะคะ ส่วนเรื่องของที่เราคอนซีลเลอร์ปากมาทำใต้ตาเนี่ย ถามว่าโอเคไหม ก็โอเคในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่า มันจะไม่โอเคก็เพราะมันเหนอะเนี่ยค่ะมันจะมีความมันค่อนข้างสูงนะคะทำให้มีความเหนอะนะคะแล้วมันก็จะติดออกมานะคะคิดว่าอันนี้ไม่ควรจะเล่นนะคะค่ะแล้วก็ที่เห็นมาทั้งวิดีโออะเรายังไม่ได้พูดถึงกันตัวลิป ลิปสเนเคียวตัวนี้นะคะก็จะเป็นลิปที่สีสันเนี่ยน่ารักมากเลยนะคะตัวนี้นะคะลุคเนี่ยจะเป็นลุคฉ่ำวาวเกาหลีมากๆแล้วก็ตัวแปรงเนี่ยค่ะก็จะมีอยู่ด้วยกัน2ด้านนะคะตัวนี้เนี่ยที่เห็นเนี่ยก็จะมีด้านงอๆซึ่งไว้ใช้เข้าบริเวณเนี้ยเขาเรียกอะไร ออกด้านในอะค่ะมันจะพอดีมากแล้วก็จะมีการทาด้านนอกนะคะด้วยฝั่งนี้แต่คิดว่าน้ำหอมมันแรงไปนิดนึงนะกลิ่นมันจะแบบหอมฟุ้งจรุงใจมากแต่กลิ่นน้ำหอมแรงนิดนึงสำหรับกี้ค่ะถ้าใครชอบหอมๆก็เอาเลยนะคะตัวนี้เนี่ยจุ๊บใครก็ หอมจังเลยเธอกินอะไรเปล่ากินลิปสติกฉันจ้า อย่างนี้เลยนะคะค่ะโอเคสำหรับวันนี้นะคะไร้สาระมากต้องลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่ได้ในตอนหน้าสวัสดีค่ะ